ครับสวัสดีครับวันนี้มาตลาดต้นไม้ที่ตลาดสนามหลวงสองครับตลาดธนบุรีนั่นเองนะครับ อ่าพิธีกรวันนี้คือคุณพระนะครับ คุณพระคือเซียนนกนะครับ
พิธีกรจำเป็นปกติวันจันทร์เนี่ยเขาจะมีต้นไม้ขาย
อ่าโอเคครับ ครับผม
แต่วันนี้เรามาไม่ใช่วันจันทร์
อ่าครับ
และ ที่ตรงเนี้ย ถ้าแนวเนี้ยไปจนถึงหัวโค้งเนี่ยเป็นตลาดนัดบอนไซที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียต้องมาดูวันจันทร์
ครับ ครับ อ่าโอเคครับผม
คือผมไม่ได้พูดเองนะในหนังสือ Garden World เขาลง
ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับโอเค
ใช่หนังสือจัดสวนระดับโลกก็ลง หัวโค้งเนี่ย
อ่าครับ
คือตลาดนัดบอนไซที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวเรากำลังไปนะครับ
ใครไม่รู้
อ่าครับพอข้ามมานี่ก็มุมแรกนะครับร้านแคคตัสเลยนะครับ อ่านะครับ ดูพวกถังทองเบลเลอร์เลยนะฮะต้นใหญ่มาก อ่าไปดูใกล้ๆอ๋อโอเคครับ
อะไรเนี่ย ป้ามีอะไรให้กิน
สวยนะครับ นี่
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
พวกช้างไงก็มีฮะ นะครับนี่ร้านนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งครับอีกข้างหนึ่งอ่าเนี่ยสวยเลย นะครับแล้วก็มีลูกค้ามากำลังช้อปปิ้งแคคตัสอยู่นะฮะ อ่ะแพนคร่าวๆนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ไปร้านต่อไปนะครับ อ่าร้านบ้านชาวแคคตัสนะครับ ที่สนามหลวงสองโอเคครับ ต่อไปก็เจอร้านโปยเซียนสวยๆนะครับ
สสแลนสแลน
อ่านี่ฮะเจ้าของร้าน
สแลน และ ไม่ไม่ปิดอ่ะ
อ่ะดู
คุณป้าผมผมถ้าใส่ส
สวยครับ
ไอ พลาสติกใสเนี่ยมีผล เวลา
มีดินใบก้ามปูผสมขายด้วยถุงละสามสิบ
ถามว่ามีไหมมันก็มีเพราะช่วงจังหวะที่ว่าฝนตกลมแรงๆเนี่ยมันก็จะเอาละอองเข้ามาได้
นี่
อ่ามันก็มีเหมือนกัน
อ่าโปยเซียนสวยเลย
อ๋อ
อ่านี่ฮะ
อ๋อสำคัญว่ามันจะต้อง
ฟอร์มดีนะครับ
และที่ไม้เขาเล่นเล่นมาปลูกกันเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในโรงเรือนพลาสติก
ใช่คุม
คุมมิดเหรอหรือว่าคุมเฉพาะลงคุม
เออไม่ไม่
คุณพระ
คุมไม่ให้ฝนมันลง
ทำหลังคาจั่วใช่ไหม
ครับ
อ่าแต่ถ้าพูดถึงว่าเราทำสูงเราก็สามารถที่ว่าเราจะมีดึงลงข้างลงได้เพราะว่าการฝนสาด
อ๋อ การละอองฝน
อ่าการฝนสาด
อ๋อ
พวกนี้ไม่ชอบฝนเหรอ
ไม่ชอบ
ใบมันเสียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
แล้วแล้วเวลา อันนี้เริ่มปิดอันนี้มันเทคนิคปิดก่อน
อ่าส่วนโซนนี้ก็คือบอนไซนะครับอ่าบอนไซสวยนะครับไม้ดัด
เดี๋ยวถ่ายก็ไปหาตะปอง
ศิลปะชั้นสูงนะครับ สวยเลย
มันก็ใช้ได้นะ เออมาฝัง
อ่าสวยเลยฮะ อ่าคุณพระมีอะไร present ไหมครับโซนบอนไซ
มันต้องไปที่สวน
โอเค ก็ดูคร่าวๆนะครับที่ตลาดที่นี่ สวยเลยนะฮะนี่
ก็ตอบเขาส่งเข้าไลน์ไง
อืม อ่าสวยนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับอ่าร้านนี่ครับ ร้านเดียวกันนะครับฝั่งตรงข้าม อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปโซนต่อไปครับ
บอกให้มันมาอุดหนุนในตลาดไม่ใช่มัวซื้อของ
อ่าฝั่งตรงข้ามนะครับก็เป็นหินประดับสวยนะครับอ่าประดับสวนบอนไซได้เลยนะครับ ก็ร้านเดียวกันนะครับ อ่าสวยเลยนะครับ เป็นหินที่เป็นแบบศิลปะครับ
ไม้กั้ง ไม้ที่พื้นก็ยังทำแจ๋วเลยท่าน
อ่าสวยนะครับ ลองดูใกล้
เออบอกให้เนี่ยมาเนี่ยสนามหลวงสองซอยอะไรบอกเขาไปดิ
ๆสนามหลวงสอง นะฮะ สวยเลยฮะ อันนี้ซอยอะไรครับพี่สองป่ะครับ
ซอยซอยหกครับ
ซอยหกนะครับอ่าซอยหกนะครับ สวยมาก อ่าหินศิลปะ ครับสวยเลยนะครับ ตรงข้ามมาเป็นบอนไซนะครับ
พี่เขาเปิดทุกวันน่ะนะพี่เขาเขามาทุกวัน
ร้านเดียวกัน ส่วนมุมนี้นะครับอ่าเป็นพวกมะม่วง หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อ่ามะม่วงแปลกๆครับมีหมดนะครับ อ่าเนี่ยฮะตามชื่อตามป้ายนะครับ
มีต้นเดียว
มันไม้ร้านดอกไม้
นะฮะมะม่วงไทยโบราณแปลกๆมีหมดนะครับ
ใหญ่มี
อ่าครับ
อ่ะหนูก็ไปตัดไอ้นี่ออกไงเนี่ยมันเหมือนยังลงดินไม่ได้เลย
ไม่ธรรมดาครับ
อ๋อ
อ่าต่อไปนะครับร้าน Cactus Dreamer Nursery นะฮะก็มีกระถางไซส์ต่างๆขาย
ก็เล็กยังใช้ ได้ทั้งหมด
อ่าคุณพระที่ท่านถือนี่อะไรเนี่ย ที่
ที่ใส่ดิน
ที่ใส่ดินใช่ไหมโอเคปลูกพวกอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ไม่ไว้ปลูกบอนไซอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับ อ่านะครับ
ซื้อแม่งประจำอ่ะ
ร้านนี้ก็รับโครงการเราชนะคนละครึ่งด้วยนะครับ
คนมาสวนที่ไรนะแม่งก็ติดติดไม้ติดมือกูจะปิดสวนไม่ให้เข้าแล้ว
อ๋อโอเค
กระถางกูก็หายหมดเวลากูไม่อยู่อ่ะ
อ้าวเหรอใครขโมยครับท่าน
กูแม่ง
เออ อันนี้ฮะ
ถางมาจากญี่ปุ่นนะจะใส่สนดีๆหายหมด
อืม
บ้าชิบหาย
อ่านี่นะครับ ก็มีกระถางขายต่างๆนะฮะ อ่าก็มาอุดหนุนนะครับมีโครงการร่วม
ที่มีของเล่นอะไรบ้างอ่ะ
อ่าโอเคนะครับก็ดูคร่าว
มีเป็น
ๆอ่าเดี๋ยวไปโซนต่อไปนะครับ
เดี๋ยว
เก้าเลยครับ
จะขอดูที่ปัก
นะครับต่อมานะครับซอยสามนะครับซอยสามศูนย์สามนะครับต้นไม้ไทยเยอะมากเลย จำปีจิ๋วจำปีแดงชมนาดเยอะมากนะครับอ่ะกระดังงาสงขลา ไม้ไทยคลาสสิกนะครับเยอะมาก นะฮะ
หนูขายให้ถูกแล้วเจ็ดร้อย
มาได้นะครับ เยอะมาก
ขายโอ้โหร้อยไม่ไหวแล้วค่ะเพราะมาเราขายอย่างแปดร้อยให้เจ็ดร้อยเพราะต้นสุดท้ายแล้ว
นี่ฮะ ดูต้นนี้นะครับ โอ้โห สวยนะครับ ไม้ไทย
ไม้ไทยสวยๆค่ะพี่
ไม้ไทยสวยเลยนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยสวย
อ่าร้านแรกครับนี่แนะนำหน่อยครับ
เนี่ยเนี่ยร้านรัตนาพันไม้ค่ะ
รัตนาพันไม้นะครับ
อ่าเข้ามาชมได้เลย
อ่า ชมได้เลยนะครับ
ไม่หนาค่ะหนูมีรถเข็นเข็นไปรอพี่ตรงนี้ขึ้นไปรถได้เนี่ยค่ะร้านรัตนาพันไม้โซนนี้ขนาดเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลย
ได้ครับอ่าดูนามบัตรเลยครับผมนี่นะครับ
ค่ะ
ตามนี้เลยนะครับ อ่าโทษทีครับ
ค่ะ
อ่า นี่นะครับ
ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะไม้ไทยไม้หอมไม้โบราณไม้แปลกทางนู้นก็ใส่ค่ะ
โอเคครับ อ่า ครับ
ร้านเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ โซนไม้ไทยนะครับ สวยเลย
ค่ะ
ปิดปิดแป๊บหนึ่งจะช่วยพี่เขาขายของก่อน
อ่าโอเคนะครับครับครับ
<laughs> ได้ค่ะ
มณฑาทอง
อ่าต้นไม้ไทยนะครับ
มณฑาทองนี่ใบมันจะอูม
อ่า ครับ
ดอกมันก็อูมแล้วก็มีกลิ่นหอม
อ่า
ส่วนมณฑาทิพย์ใบมันจะเรียวดอกมันก็เรียวกลิ่นเหมือนกันแต่ความใหญ่ความทรงไม่เหมือนกันเท่านั้นน่ะ
อ๋อ ไม้ไทยโบราณเลยนะ
ไม้มงคล
อ๋อ ไม่ธรรมดาครับ มณฑาทอง สวยเลยนะครับ
มันก็ลงทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันไม่
นะฮะ
จริง
โซนไม้ไทย
จริงๆมันมีพี่น้องกันน่ะมีมณฑา มนทิรา
อ่าฮะ
มันนานาแต่พวกนั้นเป็นไม้ใหญ่นี่ไงนี่มันนี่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 มณฑาทิพย์ใบมันจะเรียว
มณฑาทิพย์อ่า นี่ฮะ มณฑาทิพย์
นี่มณฑาทิพย์อยู่นี่ค่ะ
เนี่ยนี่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 นะนี่นี่มณฑาทิพย์ใบมันจะเรียว
อ่าด้านใน อ่าฮะนี่
มณฑาทองใบมันจะอูม
อ่าฮะ
ดอกมันจะเรียวกับดอกอูมเหมือนกันสวนที่สวนที่
อ่าครับ
นี่เขามีมาที่สนามหลวงสองก็นี่
นะ ไม้ไทยโบราณ
มีมีไม้หอมทั้งนั้นเลยมีกฤษณาลำดวนแดงมาลำดวนแดงนี่หอมมากหอมจริง
อ่า ครับ
หอมรุนแรง มีมีจันกระเพาะ มีจันกระเพาะ
อ่า จันทร์พอด้านในนะครับ นี่อยู่นี่
จันกระเพาะ
มาอย่างแดง
สวยเลย
จันกระเพาะนี่เป็นไม้หอมจริง
นี่บัวสวรรค์นะครับ ใหญ่เลยฮะ
แล้วก็
นี่ไงนี่ไงจันกระเพาะค่ะ
นี่นี่จันกระเพาะจันกระเพาะนะก็จันกระเพาะ
บัวสวรรค์
จันกระเพาะ
อ๋อ
อันนี้กระดังงาไทยโบราณ
นี่ สมัยสมัยก่อนนี่ใบละหนึ่งร้อยบาท
นะครับ อ่าฮะ
ใบละหนึ่งร้อยบาทขายกันเป็นใบสมัยก่อน
โอ้สมัยก่อนนะฮะ
นี่ สวนพี่ พี่พี่อะไรนะ รัตนาพันไม้เหรอนี่สวนพี่รัตนาพันไม้เปิดทุกวันนะฮะใช่ไหมฮะเปิดทุกวันมาที่สนามหลวงสองใครอยากจะได้นี่ไงโควิดประกาศล็อกดาวน์ไปไหนไม่ได้ตกแต่งบ้านมาดูนี่นะ
อืม เปิดทุกวันนะครับ
ไม้ประดับไม้หอมไม้ไทย
อืม
ปลูกไม้หอมไม้ไทยไม้ประดับก็เป็นไม้พื้นเมืองเขตบ้านเราเนี่ย มีความอดทนหอมชื่นใจควรอนุรักษ์ มีแล้วแต่ใครจะชอบจะปลูกประดับซุ้มก็มีไม้เลื้อยมีมันมีไม้ทำไม้เลื้อยก็
นะครับไม้ไทยสวยๆนะครับ ตามที่คุณพระบอก
เด็ด ไม้ผลก็มีไม้ดอกก็มีนี่ นี่ กลุ่มจำปีที่เขาเรียกว่าแมกโนเลียเนี่ยนะเขาก็มีหลากหลายเลยเจมปีเนี่ยสารพัดเลยมาดูแล้วแต่ใครชอบ
อ่าฮะ
สีนวลก็มีสีทองก็มี จำปีขาวนี่มาที่สวนรัตนาพันไม้ไม้มงคลก็มีนี่ชัยพฤกษ์มีบุญนาคด้วยบุญนาค
อ่าสวยนะครับ อืม
หอม
นะครับแก้วมุกดาก็มีนะครับชื่อเพราะเลย ต้นเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้สวยครับ
สวนพี่รัตนาจดเบอร์ไว้เผื่อใครเขาสนใจ
แดดลงพอดี อ่านี่ฮะ
น้ำบัตรเลยค่ะ
นามบัตรเมื่อกี้อ่ะไปแล้วนะครับเมื่อกี้ไปแล้วอ่าโอเคครับผมครับ สวยเลยนะฮะ
ฝั่งนู้นก็ใช่นะร้านเดียวกันยาวไปถึงนู่นเลยค่ะของกินของอะไรก็มีค่ะ
ร้านเดียวกันเลยโอ้โห ไม้ไทยโบราณ ปลูกบ้านร่มเย็นเลยนะครับ ได้ออกซิเจน
บาง
ด้วย
บางทีนะนะนะผมจะพูดให้ฟังว่าไม้ไทยๆของเราเนี่ยนะ
อ่าฮะครับ
บ้านเราไม่ค่อยเห็นความสนใจหรอกแต่สวนพฤกษศาสตร์ต่างประเทศเนี่ยเขาอยากจะได้เอาไปประดับสวนเขาเขาก็เคยถามผมมาบางต้นหลายต้นเหมือนกัน
อืม อืมอ่าเข้าใจครับ
ซึ่งเป็นไม้ที่บ้านเราปลูกฟันทิ้งมั่งไม่มีคุณค่าอย่างนี้เลยแต่ฝรั่งเขาชอบ
ฝรั่งเขาเห็นคุณค่าเนอะของดีๆอ่าครับ
สายจุดอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้ ไข่ดาวเขาก็ชอบ
นี่กำลังแพ็คต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นแก้วมุกดาค่ะ
อ๋อแก้วมุกดานะครับสวยๆนะฮะ ต้นเดียวกันเลยฮะที่ป้ายนี้ โอเคนะฮะ แพ็คขายแล้วนะครับไม้ไทย
มีมีนี่อันหนึ่งสร้อยสายเพชรหรือเรียกว่าต้นต่างหูพระอินทร์สมัยโบราณ
อ่าฮะ อ่าไหนดูฮะ
นี่
อ๋อ
ออกดอกเป็น
ต่างหูพระอินทร์สร้อยสายเพชร
สร้อยสายเพชร
โอ้โหเยอะมากนะครับ
มาเลยที่รัตนาพันไม้
นี่พุทธเศรษฐีสยามก็มีอ่า
สนามหลวงสองเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยของเขาเป็นไม้ที่แท้แล้วก็ใช้ได้ล่ะ ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าปลูกจำปีแล้วได้จำปางี้ไม่ใช่อะมาที่เนี่ยชัดชัดเลย
อ่า อ๋อโอเคนะครับอ่าฝากด้วยนะครับอ่าร้านนี้นะครับ ร้านรัตนาพันไม้นะครับ อ่าฝากด้วยนะครับผม ครับ อีกด้านหนึ่งครับเออไม้ไทยเยอะมากเลยนะครับดูตามป้ายนะครับ เยอะมากโอเคฮะอ่ะไปดูใกล้ๆนะครับไม้ไทยๆไปปลูกได้นะครับลงดินนี่ขึ้นดีเลยนะครับ ฟ้าไทยโจรก็มีนะครับเยอะมาก โซนนี้ นะฮะ โอเคนะครับอ่าฝากกดไลค์กดซับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ เยอะเลยนะครับ นะครับ อ่า ซอยสี่ตรงนี้นะฮะ ครับบ๊ายบาย